เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไอ้หน้านี่มันแปลกๆเพื่อนเพื่อนมันดูดมันดูดมันดูด มันดูดเรา
ไอ้เหี้ย
มัน
ตา
มันดูดเราใช่ไหม แล้วมันมันขึ้นเนี่ย เกมเรา over หรือว่าอะไรอะเพื่อน
โอเวอร์เพื่อน
อ๋อ อ๋อก็คือเราตายทีเดียวพร้อมกันเหรอ
ไม่มึงตายไง
เนี่ยมันมันบอกว่าอะไรสักอย่างนะ ห้ามตายทีเดียวพร้อมกันแน่เลย
แต่เมื่อกี้กูไม่ได้ตายนะ
อ้าวเหรอ
เออ
Welcome, team, to Operation No Clip.
เพื่อนเข้าประตูมิติมาเถอะ
Your objective is to go as far and document all you see.
อุ้ยมันไม่ได้มีฝั่งเดียวนี่ว่า
Your second objective is to find the previous team you've lost contact with. Last objective is to prioritize the mission above all else.
งั้นเวลหนึ่ง เราก็ผ่านง่ายๆเลยเพื่อน ด่านหนึ่งอะ จำจุด ไฟได้ครบทุกจุดแล้วใช่ไหม
Be careful out there, and we await your return.
กูจุดไฟครบทุกจุดเลย
เออ
มันมีสามจุดเอง
เออกูงงเลยคืออันที่สองมันให้ทำอะไรอะมันเป็นภาพมืด
อันนี้มันไม่มีใช่ปะ
ๆอืมอันนี้ อันนี้คืออะไรวะปลั๊กเหรอ อันนี้เหมือนจะให้เราหาแค่ทางออกใช่ไหม อืมแค่ทางออกแล้วก็ อืม เหมือนว่าด่านแรกเราจะไม่ตายกันเลยนะ นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวได้ตามมาปะเนี่ย
ไม่ตามไม่ตาม
นี่ไง โอเค อ่ะไปเปิดซีไปกันเลย
มาแรกมาแรกอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวว่ากันนะเพื่อน ครับ เปิดสวิตช์ไฟกับเขาบ้าง อยากรู้ว่าเปิดสวิตช์ไฟมันเป็นยังไง อ๋อตอนนั้นกูมา โอเค เดี๋ยวเราสับสวิตช์ไฟแล้วมันยังมาเพื่อน งั้นอีด้า ใช่อ่ะใช่แสดงว่าต้องอีด้าแล้วนะ เดี๋ยวเปิดคอมยังเพื่อน
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวไปรอที่ประตูแล้วกันนะ ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่เดี๋ยวไปรอที่ประตู สู้มาแล้วเพื่อน โอ้ย เหลืออีกดวงนึงเหลืออีกดวงนึง สวิตช์ไฟอยู่ทางโน้นนะ ไปหามันจะอยู่ตรงข้าม มันจะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ไอเดีย อันนี้น่าจะเป็นทูบอะไรสักอย่างเนี่ย ทุกอันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเรียบร้อยเดินข้างหน้าโทโต้เลยเพื่อน เดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน จะล่อมาแล้วเพื่อน ล่อมาแล้วมาแล้ว โอเค เสียงมันให้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเหมือนเสียงจะได้ไล่หลังเรามา อ๋อ ไฟดวงนี้อะไรเพื่อน อ๋อนี่คือประตูใช่ไหม เฮ้ยมันไม่เห็น มันไม่เห็นก็ไม่เหลือแล้ว เราก็นึกว่ามันไม่เห็นอ๋อ อ่า
อันนี้เหมือนเราต้องรีบวิ่ง
เหรอ ไปแล้วไปแล้ว เราต้องวิ่งไปทางเพื่อน ไม่วิ่งไปทาง อันนี้ติดบั๊กไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน อยู่ตรงไหนทำไมมองไม่เห็นเลย นี่ขนาดเพิ่มแสงสุดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นเขาวงกตสักอย่างเว้ย อ๋อ นี่ไง มันมีตัวหนังสือบอกอยู่ ตอนเกิดมันก็ไม่ควรทำให้มันมืดขนาดนี้ มันบอกว่า เออเรากำลังซัก ซักอะไรสักอย่าง โอเค โอเค เดี๋ยวมันอยู่ข้างหน้าเราเลย อยู่ๆมันมาเกิดด้านหน้าเราแบบนี้ก็ได้เหรอ เอาละเอาละ เดี๋ยวเราจะเกิดเลยมันอยู่ข้างหลังเราด้วย มันมาเกิดข้างหน้าเราแบบนี้ได้เหรอ เฮ้ยแบบนี้งง งงนะเว้ยมันมาเกิดข้างหน้าเรา